ความสำคัญในการทอดกฐินเนี่ยที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยถึง สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยคือเป็นมหากาลทานเนี่ยหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว ยังไงก็ตามเถิดนะฮะบุญนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่เราต้องสร้างบารมี เพราะว่า พระภิกษุมีโอกาสที่ได้ทำความบริสุทธิ์ตั้งแต่การสวดมนต์เจริญภาวนา เป็นระยะเวลาสามเดือน บุญที่เกิดจากการทำมหากาลทานนี้ก็จะทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไป และที่สำคัญเองเนี่ยพระภิกษุท่านเนี่ยก็จะใช้ปัจจัยในการที่ญาติโยมร่วมบุญกฐินมาครั้งนี้เนี่ยเพื่อพัฒนาศูนย์ให้ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อรองรับในการที่จะ ให้สาธุชนมาสั่งสมบุญ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์เจริญภาวนา ดังนั้นเนี่ย ใครที่ทำบุญมหากาลทานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเราทำบุญสวนกระแสกิเลสในยุคเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ถ้าเราทำได้ ก็ ถือว่าเรานั้นเนี่ยเป็นยอดคน ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสทองของยอดนักสร้างบารมี คำว่าโอกาสทองก็คือเรามีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง ทำความบริสุทธิ์ แล้วก็ได้อยู่กับบุคคลเป็นที่รัก ธุดงคสถานอำนาจเจริญเองเนี่ยหลวงพี่เอง ก็นำพระธรรมทายาทปฏิบัติธรรมก็อย่างน้อยก็คือวันละสองชั่วโมง แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษ ทั้งเรียนทั้งทำตรี และพิเศษพิเศษสุดก็คือได้ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อเลี้ยงนะฮะพระภิกษุและสามเณร และก็เป็นของฝากให้สาธุชน เวลามาปฏิบัติธรรม และก็มาถวายพระทหาร ส่วนกิจกรรมพัฒนาวัดก็มีต่อเนื่อง ที่ผ่านมาธุดงคสถานอำนาจเจริญเองก็มีกิจกรรมหลายๆอย่าง ตั้งแต่บวชพระภิกษุ ทั้งโครงการบวชเข้าพรรษา ภาคฤดูร้อน และก็ บวชสามเณร และก็มีกิจกรรมเผยแผ่ภายนอก เป็นการสวดธรรมจักรในสถานศึกษา อบรมความดีสากล และก็นำน้องๆเนี่ยนั่งสมาธิ และที่สำคัญเองเนี่ยกิจกรรม ภายนอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณประโยชน์ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในปีที่ผ่านมา ในปีนี้เองเนี่ยก็มี โรคร้ายที่ชื่อว่าโควิด ธุดงคสถานอำนาจเจริญเองก็ได้มอบสายใยรัก ด้วยการมอบหน้ากากอนามัย และก็สิ่งของต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาธุชน ส่วนกิจกรรมของธุดงคสถานอำนาจเจริญ ก็คือกิจกรรม กฐินสามัคคีที่รอคอยกันมาตั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัตถุประสงค์ในการทอดกฐินปีนี้เพื่อ ปรับปรุงระบบไฟฟ้า น้ำดื่ม น้ำใช้ ทำไมต้องปรับปรุงระบบไฟฟ้า เพราะว่าธุดงคสถานอำนาจเจริญเองเนี่ยยังเป็นระบบไฟเฟสเดียวหรือไฟบ้าน และก็เป็นปลายสายด้วย เวลาช่างก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นตัดเหล็ก ออกเชื่อม พัดลมที่พระเปิดอยู่ก็จะ คล้ายๆกับว่าแรงก็จะลดลง คือไฟฟ้าไม่เสถียร เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆก็ชำรุดเสียหาย และก็ยังปรับปรุงน้ำดื่มน้ำใช้ เพราะว่าธุดงคสถานอำนาจเจริญเองเนี่ยก็ยังใช้น้ำบาดาล หลวงพี่ก็ วันหนึ่งเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำก็เอามือเนี่ยไปลูบก้นถัง โอ้โห ทั้งตะกอน ทั้งเศษสิ่งสกปรกเนี่ย เยอะเลย ก็ตกใจว่าเอ๊ะทำยังไงดี พระภิกษุสามเณร และก็สาธุชนเนี่ยถึงจะมีน้ำดื่มน้ำใช้ ทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็เลยปรารภเหตุว่ากฐินปีนี้เนี่ย สามร้อยหกสิบห้า วันที่เรารอคอยเนี่ยจะทอดกฐินเพื่อ ปรับปรุงระบบไฟฟ้า น้ำดื่ม น้ำใช้ เราก็จะเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองโรคระบาดภัยธรรมชาติที่เราประสบอยู่ แต่เรานั้นเนี่ยจะมองว่าวิกฤตนั้นคือโอกาสของยอดนักสร้างบารมี คือเศรษฐกิจกับจิตใจก็ต้องไปด้วยกัน คือทำมาเพื่อหากินเสร็จก็ต้องไว้สร้างบารมีด้วย บางคนก็บอกว่าโอ้ภัยเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย คงจะทำบุญได้น้อย แต่หลวงพี่บอกไว้เลยว่า ขอให้เราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน วิธีการเดี๋ยวตามมาทำใจใสๆนิ่งๆ เราจะเป็นคนจนยากในชาติต่อไป และเราจะยากจนในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ขออนุโมทนาสาธุการกับผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก